แต่ตอนเด็กนะครับเนี่ยหน้าตาอุ้ย ลวงหน้าตาของ สวัสดีครับกลับมานะครับกับรายการนะครับตอนนี้ รายการอะไรล่ะตอนนี้รายการมันเยอะมากนะครับก็แตกแขนงไปเรื่อยนะครับในช่องก็พยายามแบบแบ่งหมวดหมู่นะครับให้มันมีความแบบเวลาค้นหามันจะได้ง่ายทีเนี้ยพอมันเยอะก็ลืมเองนะครับก็น่าจะเป็นอันนี้มันจะเป็นเทคนิค เกี่ยวกับการเขียนการ์ตูนก็จะเป็นรายการที่พูดถึงนะครับเทคนิควิธีการเขียนการ์ตูนต่างๆแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีคน ใช้กันแล้วนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เขียนด้วยมือนะครับอุปกรณ์ดั้งเดิมนะครับคืออุปกรณ์ที่อาจจะเคยพูดถึงในหลายๆรายการนะครับ ทั้งตอนที่พูดถึง หนังสือสอนเขียนการ์ตูนของอาจารย์โทริยาม่านะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี้ยผมรู้จักมันตั้งแต่ตอนเด็กแล้วแต่ว่าเราไม่รู้มันใช้ยังไงจนได้ไปอ่านหนังสือของอาจารย์โทริยาม่านะครับสอนเขียนการ์ตูนเนี่ยเขาก็บอกว่า มันเอาไว้ตีเส้นกรอบได้ก็คือปากกาปากคู่นะครับให้ดูหน้าตาคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะปากกาปากคู่นะครับมันจริงๆมันจะมีหลายดีไซน์นะครับแต่ว่าฟังก์ชันมันจะเหมือนกันนะครับมันจะเป็นแผ่นเหล็ก2อันที่ตรงปลายมันจะแหลมๆนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะมีหมุดตรงนี้นะครับมันจะมีหมุดที่เอาไว้ให้เราหมุนปรับขนาดเส้นได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยจริงๆแล้ว เราทุกคนน่าจะเคยมีกันบ้างเพราะว่ามันจะแถมมากับ เขาเรียก กล่องวงเวียนเวลาใครซื้อวงเวียนเป็นกล่องครับมันจะมีพวกอุปกรณ์แถมมามันจะเป็นหัวที่เอาไว้จับ ไส้ดินสอหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีหัวหนึ่งที่ มันแถมมาตลอดแต่เราก็ไม่รู้มันใช้งานยังไงนะครับเราก็จะแบบเอาไปใช้กับเนี่ยเอาไปติดกับวงเวียนนะแล้วเราใช้วงเวียนตีเส้นด้วยหมึกได้จริงๆผมใช้ปากกาปากคู่เนี่ยเขียนตีเส้นกรอบการ์ตูนอยู่ การ์ตูนโจนี่แหละนะครับ 4-5 ปีครับมันจริงมันใช้ลำบากนะแล้วก็เสียเวลา นะครับเดี๋ยวผมสาธิตดูว่ามันเสียเวลายังไงนะครับแต่มันให้เส้นที่สวยนะครับแต่สุดท้ายผมก็ต้องเลิกไปเพราะว่า มันทำให้เราเขียนงานได้ช้าลงที่ผมใช้อยู่5 ปีก็เพราะว่าตอนเด็กอ่านหนังสือของอาจารย์โทริยาม่านี่แหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งถ้าเราได้เขียนการ์ตูนเราต้องใช้อุปกรณ์ให้เหมือนอาจารย์เขาเราไปลองดูเลยดีกว่าว่ามันทำงานยังไงนะครับไปเลยครับเดี๋ยวเรา จะมาสาธิตกันนะครับให้ดู หน้าตามันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของ หัวปากกาปากคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะนะครับอันนี้เป็นดีไซน์ที่ ผมได้มาภายหลังนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบ ปลายแบนนะครับ ยี่ห้อเคนต์นะครับแล้วก็มีเขียนว่าสวิสด้วย ไม่แน่ใจว่าผลิตนี่ ครับโอเคSwiss made ด้วยซ้ำไปโอ้โหนี่รู้สึกหรูหราขึ้นมาเลยเนี่ยเพิ่ง จะว่าไปเพิ่งสังเกตนะครับจะเห็นคำว่าสวิสอยู่ตรงนี้แต่ไม่แน่ใจว่าหน้าตาเหมือนเครื่องมือแพทย์ไงไม่รู้นะครับ ทีนี้เวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะหมุนหมุดตรงนี้นะครับสังเกตว่าปากมันจะห่างขึ้นนะครับแต่มันจะห่างได้ ประมาณหนึ่งนะเพราะว่ามันต้องใช้ไอ้ตัวเหล็ก2แผ่นเนี่ยอุ้มหมึกไว้นะถ้ามันมากไปหมึกมันจะหยดนะครับ แล้วก็จะปรับขนาดเส้นสมมติก็จะใช้เส้นขนาดเล็กๆนี่แหละนะครับก็จะเป็นหน้าตานะครับอันนี้แบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอนหลังผมก็ได้มาหลายแบบนะครับอย่างนี้ก็เป็นหัวเล็กนะครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบ เอาไว้แบบ ดัดแปลงใช้กับ ด้ามหาด้ามอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ตัวหมุดมันก็จะเหล็กบางหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ทีนี้ตอนหลังก็คือ ไปได้มานะครับนี่ก็เป็นแบบ สั่งมาจากออนไลน์มาพร้อมกล่องเลยนะครับอันนี้ก็ คนที่ชี้เป้าให้ก็คือคุณทรงวิทย์นี่แหละนะครับผมก็เห็นปุ๊บก็เลยรีบจัดการมาเลยเพราะราคาถูกมากนะครับ ด้ามละ50หรือว่า2ด้าม50เนี่ยไม่แน่ใจแล้วนะครับ แล้วค้นพบอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างด้ามสีน้ำเงินเนี่ยกล่องสีน้ำเงินนะครับด้ามมันจะสีนี้นะครับ อันนี้ตัวหัวมันก็โอเคมาตรฐานนะครับ แต่ทีนี้ก็เพิ่งรู้ว่าตรงปลายนะครับอันนี้ยี่ห้ออุชิดะนะครับ ตรงปลายมันจะมีแบบนะครับถอดมาได้นะครับอันนี้ก็คือมันใช้จุ่มหมึกนะครับใช้จุ่มหมึกแล้วก็ ป้ายเข้าไปตรงนี้ นะครับป้ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือแบบหนึ่งอันนี้กล่องสีแดงนะครับตัวกล่องนี้ก็จะโทรมหน่อยนะครับแต่ว่า ตัว นะครับ ตัวด้ามโอเคนะครับอันนี้เหมือนยังไม่เคยใช้นะครับตรงปลายมีแบบเป็นแบบพลาสติก หุ้มมาด้วยยี่ห้อทาเคดะนะครับ แล้วตรงเนี้ย หมุนมาได้แต่อันนี้เป็นแบบเกลียวนะครับ แต่อันนี้มันดันเป็น เนี่ยนะครับ มันดันเป็นเข็มเหมือนเข็มหมุด นะครับเป็นเข็มแหลม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้ mark ตำแหน่งเส้นต้นฉบับหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะผมก็ใช้เหล็กแหลมเนี่ยในการเจาะกระดาษ ให้ได้ mark นะครับเวลาตีเส้นรอบนอกนะครับก็ไม่รู้ใช้อย่างนั้นหรือเปล่านะแต่เห็นมันแถมมาแล้วก็เลยแบบเอ๊ะมันจะเอาไปป้ายหมึกมันก็ไม่ได้นะครับ4หัว3ด้ามนะครับที่ตอนนี้ผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวลองสาธิตกันดีกว่าผมเตรียมหมึกไว้แล้วทีนี้ เวลาจะใช้งานพวกปากกา นะครับปากคู่เนี่ยนะครับเราก็ กะขนาดเส้นก่อนนะครับ กะขนาดเส้นก่อนนะครับโดยหมุนหมุดก่อนนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วส่วนมากก็ใช้พู่กันนะครับอันนี้พู่กันเก่านะหัวเบี้ยวเลยนะครับแต่ใช้ได้หมดนะครับพู่กันนี่ยังไงก็ได้ขอให้มันสอดเข้าไปในหัวตรงนี้ได้ปากกาปากคู่เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้วิธีเอาตัวมันจุ่มลงไปเหมือนปากกาหัวเขาเรียกคอแร้งอื่นๆนะครับหรือ G pen อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับว่าถ้าจุ่มลงไปเนี่ยมันจะเลอะนะครับมันจะเลอะนะครับเราจะใช้วิธีเอาหมึกเนี่ยจุ่มลงไปเอาพู่กันจุ่มหมึกแล้วก็เอามาป้ายนะครับให้หมึกมันเกาะอยู่ตรงปลาย นะครับหมึกมันจะเกาะอยู่ตรงปลายพอดี นะครับแล้วเราก็จะเอาเนี่ยไปตีเส้นนะครับทีนี้เดี๋ยวก่อนจะสาธิตการตีเส้นนะครับ จะให้ดูอุปกรณ์ที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ไม้บรรทัดนะครับ คือไม้บรรทัดเนี่ยใช้อะไรก็ได้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้เพียงแต่ว่า มันต้องมี slope ด้านหนึ่งนะครับเขามี slope คือเนี่ย ทำไง คือด้านหนึ่งมันต้องเอียงครับ ด้านหนึ่งมันต้องเป็น slope ลงไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เวลาเราวาง บนกระดาษเนี่ยนะครับเราต้องให้มันมี space นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับต้องให้มันมี space ตรงนี้ครับ ลอดเข้าไปได้คือเวลาพวกหัวคอแร้งหรือว่าปากกาปากคู่เนี่ยนะครับตีไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นไม้บรรทัดทั่วไปเนี่ยหมึกมันจะเข้าไปข้างใต้เลยเพราะว่าตัวไม้บรรทัดเนี่ย มันติดอยู่กับกระดาษเลยหมึกมันจะซึมเข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าด้านหนึ่งมี slope เนี่ยนะครับเราเวลาตีไปเนี่ยหมึกมันก็จะเกาะอยู่แค่ตรง ไม้บรรทัดส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเส้นมันก็จะไม่เข้าไปใต้ ไม้บรรทัดนะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องมีก็อาจจะต้องมีเป็นผ้าไว้ด้วยนะครับ เป็นผ้าเอาไว้เช็ดหมึกเพราะว่าตีไปสักพักหนึ่งเนี่ยหมึกมันจะเกาะอยู่ตรงสันเนี่ยถ้า เราใช้ไปเรื่อยโดยไม่เช็ดเนี่ยหมึกมันก็จะเข้าไปได้อยู่ดีทีนี้วิธีใช้นะครับเราก็จะเอาหมึกมานะครับ เอาหมึกมาแล้วก็จุ่ม นะครับ แล้วก็ป้ายลงไป โอ้ย ไม่ขึ้นเลย นะครับ โอเค ป้ายเยอะหน่อยก็ได้นะครับให้มันติด เนี่ยมันต้องระวังนะครับเพราะว่า หมึกหกหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ครั้งแรกถ้าใครไม่เคยใช้มันก็จะมีความ อะไรเขาเรียกมัน ใช้คำว่าน่ากลัวใช่ไหม <laughs> น่ากลัวมันเลอะนะครับเนี่ย นะครับสังเกตว่าหมึกมันจะไปเกาะอยู่นะครับระหว่างหัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่สะบัดมันเนี่ยมันก็จะไม่หยดนะมันจะไม่หยดนะครับโอเค แล้วก็ นะครับเดี๋ยวมือก่อน เวลาตีนะครับเวลาตีนะครับ เราก็จะกดมันลงไปนะครับ ให้ปากทั้งคู่เนี่ยมันแนบกระดาษนะครับอย่าให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแล้ว ก็ตีไปอย่างนี้ นะครับมันก็ตีไปได้จนหมึกหมดนะครับจนหมึกหมดเลยนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวทีนี้จะตีเป็นแนวตั้งด้วยนะครับเดี๋ยว จะ เนี่ยมันก็จะสุดไปอย่างนี้ที่ผมชอบนะครับการใช้ปากกาปากคู่อย่างนึงเพราะมันให้เส้นที่แบบว่า คมแต่มันไม่คมแบบคอมนะครับมันจะมีอาการซึมๆของหมึกบ้างนะครับอันนี้พอดีตัวหมึกมันเก่าแล้วนะครับมันเลยซึมเยอะหน่อยนะแต่ว่า มันก็เห็นรูปร่างหมึกชัดเจนดีนะครับจริงๆถ้าเราใช้หมึกดีหน่อยมันจะไม่ซึมนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับกระดาษด้วยนะครับทีนี้จริงอีกอย่างหนึ่งที่มันสวยดีคือตรงมุมนะครับเนื่องจากปากกาจะว่าไปมันให้เส้นที่เป็น ตรงปลายมันเป็นเส้นตัดนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราลากไปเนี่ยนะครับมันจะ คือถ้าเราตัดตรงมุมให้มันพอดีกันเนี่ยมันจะเข้าเป็นเหลี่ยมพอดีแต่มันจะไม่ใช่เหลี่ยมแบบคมแบบคอมครับมันจะเป็นเหลี่ยมที่มีความ handmade เกินบ้างอะไรบ้างเนี่ย คือผมว่ามัน อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนก็อาจจะชอบคมหรือว่าชอบให้มันง่ายๆก็ทำในคอมก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่า แบบนี้มันดูเป็นงานแบบ handmade อ่ะเป็นงาน manual ดีลองหัวอื่นที่ซื้อมาดีกว่าครับเนี่ยซื้อมายังไม่ได้ลองเลยนะครับลองหัวนี้ดู คือมันไม่อุ้มมาถึงตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันน่าจะหกเลอะเทอะนะครับ เนี่ยดำคมเลยนะครับ คมเลย นี่ซึมๆนิดๆนะครับเพราะว่าอันนี้กระดาษมันแบบเก็บไว้นานแล้วนะครับ มันชื้นๆหน่อย ครับ โอเค เนี่ยนะครับ สังเกตแล้วมันได้กรอบที่คมเลยแล้วก็ ยังมีหมึกเหลืออยู่ปากกาปากคู่เนี่ยไอ้ตรงไม้บรรทัดเนี่ยคือถ้าเราป้ายหมึกดีๆเนี่ยมันไม่ค่อยเลอะหรอกนะครับก็ไม่ต้องเช็ดมากก็ได้ทีนี้ลองแบบนี้ดีกว่านะครับโอเคเพราะแบบนี้มันจะมีตัวนี้มาด้วยผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับอันนี้ เป็นตัวป้ายหมึกนะครับเป็นตัวป้ายหมึกนะมาลองใช้กันดูนะครับ มันจะ work หรือเปล่านะครับ โอเคนะ ติดเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะไม่ติดนะครับ แต่คิดว่า ถ้าทำเส้นหนานี่น่าจะติดยากเดี๋ยวลองดูน่าจะ ไม่รู้ได้ยังออกละนะครับ โอเค คมดีนะเนี่ยนะครับ ฟังจากเส้นแล้วก็กรีดไป คมดี นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นด้ามนี้นะครับ หมึกยังเหลืออยู่ก็เช็ดออกไปผมว่า สองด้ามเนี้ยนะครับ ตรงด้ามมันสั้นนิดนึงนะครับคือถ้าใช้นานๆก็ไม่ค่อยเหมาะมือเท่าไหร่นะครับผมว่า ของสวิสเนี่ยด้ามมันยาวดีลองให้ครบไปแล้วกันนะครับ อันนี้มันเหล็กมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ผมว่าเหล็กมันแบบบางมากนะครับอันนี้ไม่เคยลองใช้เหมือนกัน โอเค ลองดูนะครับ ออกไหมอ้าว มาออกตรงนี้นะครับ หมึกมันยังไม่ค่อยออกใช่ไหมนะครับโอเค แต่ก็ ให้เส้นที่ดีนะครับแต่ว่า อันนี้ไอ้ปลายแรกมันออกไม่ค่อยดีนะอันนี้มันเลยเหลือเป็นจุดกลมๆนะครับนี่จริงๆเรา ถ้าเราเล็งดีๆก็ซ้ำได้นะครับซ้ำได้ แต่ขนาดเส้นมันอาจจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะมาซ้ำฝั่งนี้อีก อันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ดูจากหัวมันก็เหล็กมันบางๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ลองอันเดิมดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมว่าน่าจะ work สุดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่ผมติด อุปกระเป๋าเครื่องมือไว้นะครับเพราะว่ามันแบบ ใช้ดีนะครับแล้วก็เวลา ทำต้นฉบับที่มันแบบ หลังๆก็เขียนภาพประกอบหรือเขียนอะไรที่มันตีกรอบเนี่ยผมก็ ถ้ามีเวลาไม่รีบมากผมก็จะใช้อันนี้ตีนะครับเพราะรู้สึก มันเป็นอุปกรณ์ที่มัน ดั้งเดิมดีนะครับ นะครับโอเคโอ้สวยงามนะครับ หมึกยังเหลืออยู่นะครับก็ตี นะครับก็จะเห็นถึง ลักษณะการใช้งานของ หัวปากกาปากคู่นะครับ มันก็การใช้งานมันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนมากแบบกันนั้นมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะตอนนี้ก็สั้นๆนะครับให้ดูถึงวิธีการใช้งานของปากกาปากคู่คิดว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาผ่านมือบ้างแต่ไม่รู้มันใช้งานยังไงนะครับอันนี้ก็ลองมาสาธิตให้ดูแล้วก็คิดว่าใครชอบเขียนการ์ตูนนะครับแบบบนกระดาษนะครับ ก็ลองหามาใช้ก็ได้ถ้างานมันไม่ได้ รีบมากส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสวยที่สุดในบรรดา อุปกรณ์ตีกรอบที่ผมใช้นะครับผมก็ใช้มาหมดครับปากกาเคมีในคอมในอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างคอมกับปากกาเคมี นะครับปากกาเคมีมันจะมีข้อเสียตรงที่ตรงมุมกรอบอะครับผมว่ามันจะไม่ค่อยเข้าเหลี่ยม เข้ามุมเท่าไหร่เนื่องจากหัวมันกลม นะครับ มันก็แต่งมันก็อะไรได้แหละหรือถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันแบบว่าคลาสสิกแล้วกันอันนี้ผมจะคิดไปเองนะเพราะว่าจริงๆผมก็อย่างที่บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือสอนเขียนการ์ตูนของอาจารย์โทริยาม่านะครับก็เลยใช้อยู่สักพักหนึ่งเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังหามาเก็บหามาอะไรเป็นการสะสมเทปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมานะครับแล้วก็ฝาก Subscribe นะครับฝากติดตามช่องหรือว่าฝากแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับคอนเทนต์มันก็จะมีหลากหลายนะครับบางช่วงที่ไม่ค่อยมีเวลาผมก็ทำคอนเทนต์พวกวาดเล่นบ้างหรือบางทีก็มีเล่นเกมนะครับเพราะมันก็จะวนเวียนอยู่ในกิจวัตรของการทำงานนะครับในช่วงนี้นะครับก็หวังว่าจะมี เทปที่ชอบหรือว่าคอนเทนต์ที่ชอบกันนะครับมีอะไรก็แนะนำมาได้นะครับทางข้อความหรือทาง ใต้วิดีโอก็ได้ว่าอยากดูเทคนิคอะไรแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามลองเอามาสาธิตหรือมาทำให้ดูนะครับก็ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ